เรียนหนังสืออยู่ สตรีวรนาถนะคะ ก็มีรายการช่อง3คนดังพาเหรด ของพี่ยิ่งยงเสด็จญาติ ก็เพื่อนๆก็ ชวนกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตัวเองเป็นนักร้องของโรงเรียน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลองไปดูกันเล่นๆก็เลยไปประกวด ปรากฏว่า ก็ชนะ ดูวงดนตรีที่เล่น backup ให้อ่ะก็คือวงเวชสวรรค์เจ้าของวงค่ะถามบอกว่าถ้าสมมุติเรามีงานเนี่ย ไปได้ไหม ไปร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วเราก็บอกว่าได้ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็คือถ้าสมมุติว่า วงมีงานแต่งงานงานอะไรก็ตามอย่างนี้นะคะแกก็จะบอกเรา เราก็เลิกโรงเรียนเราก็รีบกลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวไปร้องเพลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนบัดเนี้ยร้องเพลงมาเรื่อยครั้งแรกเลยที่บันทึกแผ่นเสียง คือของคุณจักรินทร์ รสนา นะคะ ไปทำร้อยชู้หรือจะสู้เมียตน เป็นเพลงแรกที่บันทึกแผ่นเลย ก็ แกไม่เคี่ยวหรอกค่ะคือแกก็ให้ปล่อยให้เราร้องแล้วแกก็เดินออกไปข้างนอก แล้วพอแกเข้ามา แกก็มาฟังอ๋อตรงนั้นไม่ถูกตรงนั้นไม่ถูกอ่ะให้เราร้องใหม่พอเราเริ่มร้องปั๊บแกก็เดินออกไปอีก อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ ไม่รู้แกเป็นเทคนิคของแกหรือไงว่าจะให้เราร้อง ซ้ำๆให้มันแบบ ช้ำๆหรือไงเราก็ไม่ทราบแต่ถ้าพูดถึงเพลงเนี่ย ถ้าสมมุติพอมาถึงตรงนี้แล้วเราจะรู้เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเราจะรู้ว่า คือถ้าสมมุติว่า คนเจ้าของเพลง เขาให้เราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากต้องเอื้อนอย่างนี้คำนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้มากไป ความเป็นตัวเองก็ไม่มี สูงสุดในชีวิตนะคะของอาชีพ ได้รับรางวัล อะไรอย่างเงี้ย เผอิญว่า รางวัลเนี่ย รางวัลแรกที่จริงๆแล้วรับรางวัลแรกคือเสาอากาศทองคำนะคะ เสาอากาศทองคำรับกับ สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ แล้วก็ส่วนมารับปี24 มารับแผ่นเสียงทองคำพระราชทานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เผอิญพี่ติด2เพลง2รางวัล ยอดเยี่ยมคือสตรีหมายเลข0ยอดนิยมคือ1หญิง2ชาย นะคะ แล้วเผอิญว่า เมื่อสมัยก่อนน่ะ เขาบอกว่าคำว่า หนึ่งหญิงสองชายเนี่ยมันหมิ่นเหม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ในเนื้อเพลงในความหมายของเพลงอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย แต่ชื่อเท่านั้น กรรมการเขาก็เลยกรรมการแกก็เลยบอกว่า อีหนูมันได้รางวัลยอดเยี่ยมไปแล้วอันนี้ก็มันหมิ่นเหม่ก็ เอารางวัลอันเนี้ยเอาไปให้คนอื่น
หญิง สองชาย อาจคล้ายวันทองสองใจสามาน สวรรค์ท่านรู้ใครหรือบันดาลใจแท้ไม่ต้องการสองชายสิไม้หญิงเอ